สิบพระคาถาชินะบัญชงใช้ย,ยาสัทธากบตาพุทธาเชตะวามารังสาวาหาหนางจตุชัดสาสภังลาสังเยปิวิงสุณะลาสาภากันหังกะลาเยโยพุทธาอัตถาวิสติหานายกาสาเพปติทิตาไมหังมันทาเกเต,เตมุนิสาลาสีเสปติทิตโตไม่หังพุทโธธรมโม ทวีโลจะเนสังโคปติทิโตไมหังโลสภะคุนากะโลหะทะเยเมยอนุรัตโถสาริปุตโตทคคิเนโกทันโยปิทิพาคาเสมิงโมกคะาลานจะวามะเกทคกิเนสวะเนไมหังอาสุอานัตถาหุลาการสักโปจะมหานาพุพภสสม,มาวามะสุ สัตเ,เกสโตปิธิวัคตดเสมิงสุริโยวะปะปังคะกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสทิโตมุนิปุงขะโวมมก,กุมาลกะสะโปเทโรมหามเหสีจิตตะวา้าโกโสมัยหังวัเนีนิจันปฏิทาสิภุนากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทะสีวะลีเถระปัญจะมชาตานลาเตติลามามะเศรษสีสิติมหาเถระวิชินาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถระชิตตะวันโตชินโนรสาวชะลันตาสีลาเตชะนาอังค์มังเคสุสันทิตาละตะนางปุระโตอาสิตาคิเมเม,เมตต๊ สุตะกางอชันขังปัจฉโตอาสิวามีอังคูลีมาลกาลขันทะโมระปะริตันจะอาถานาพิยะสุตะกางอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานานาวะสังยุตตาสัปปตากาละ กลังกัตาปาตาปิดตาทิสัญชาตาพาหิวัตถุปัตถวาเอเสสาวิและยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวะสตเมสกินเจนะสัทสัมพุทธปัญชาเลชินะปัชละมะชิหิวิหะรันตังมหิหะตะเลสัทปาเลตุมังสะเพ เตมหาภูหิสาสภพาอินเจวมันโตสุขุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวาธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุพาเวนะชิตันตะลายุสัตธรรมานุภาวะปาริโตจะลามิชินาปัญชะเลติสิบสามบทสวดภาหงมหากาภาหงสหสามิ ที่นิ้มีตถาุูตันตังคิเมทะลังอุทิตะโลละสะเสงะมาราภาณทิธรรมนวิธีนาชิตวัมโ่งทตันเตชะสาวพรวันตุเตเชะยมังคารณิมาลาติเลกัมมะนิทิตะสัพพะระติโคลัมมะนาวะกัมมมขะทัดขะยังขังขันตีสุทันตวิธีนาชิตวัมโ่งทตันเตชะสาวพรวันตุเตเชะยมังคารณิ นาคารินคาฉะวะลังอติมัตตะภูตังทาวาก,กิจกัมมะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตัมภูเสกวิธีนาชิตาวิเนตโดตันเตชสาวะกันตุเตเชลังคารานิอุคิกะตะขับมะหะหิตหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนันาปะคังคุอิมาลาวันตังอิทิ สังฆตะมโนชิตวันมเทตันเตชะสาวพระวันตุเตชมังคะลานิกัตตวานะทัพขะมัทธังอิทวะคัมพีนิยาจิยายะปุถะวะจะนังฉะนักายมัชเชสันเตนะโสมะวิทินาชิตวันมเทตันเตชะสาวพระวันตุเตชมังคะลานิสันจังวิหายะมัติสัจจากวาเกตุวาทาพิโรปิตะมะนังอติทัน ท้าภูตังปัญญาปะทีลาปะชิริโตชิตวังยินดูตันเตชะสาพระวันตุเตชยมังคระนินันถูปะนันทะภูชะคังวิภุทังมหิจิ๋งภูเตนะเอเถระภูชาเคนะธัามาปะยันโตอิถูกปะเถสะวิธีนาชิตวังยินดูตันเตชะสาพระวันตุเตชยมังคละนัลถุกขาฮะ ทิพุชะเคนะสุทันหัตถังผมมังวิสุชุติมิธะกาภิธานังยานาคาเทนะวิธิมาชุติวานินโทตันเตชะสาวกันตันเต,นตเชมังคะลังเอตาปิพุทธาชยะมังคารอา,าอัตขับถาค่ายวาจะโลทินะทิเอสระ,ะเตมะตันทีพิตาวานิยกวิธิมาจุปตะวานิโมข่าสุข,ขังอาิคะ เมยะนะโลสัพพัญโยมหากะลุนิโกลาโขหิตายสัพปะปานินางปุเรตวาปาระนีสัพะปะตุสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตช้ยมังคลังช้ยันโตโพธิยามุงเยสัการานันทิวัฒโนเอวังตะวันวิชะโยโหติชัยันสุใช้ยมังคลังอัปปาลาชิตะ ปัตตังเกสีเสษปฐวิโกคาเลอภิเศเกสัพพะพุทธานัลนัขปัตโตปะโมทติสุนังขัดตังสุมงคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุนะโขสมุหุโตจะสุยิทังภูมิาจาริสุปะทักขินางกายะกัมมังวาจากกัมมังปัทคินัง ปทะในนางมะโนกรมมังปะชิเนเตปทคินาปทคินากิตกัตวาณะละพันตันเตปัทีเนตพระวันตุเตสัมภะมังคาลังละขันตุสัพพะเทวตาสัมพะพุทธานุภาเวนะสธาสุทีพระวันตุเตสัพวันตุสัพพะมังคาลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสธาสุติพระวันตุเตพระวันตุ พระมังคะระระขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาวีแัะสะตาสุทิภัณตุเต <c oughs> สิบสีป่ปฏิทานะคาทายาเทวตาสติวิหารวาเสนินิถุเปคะเรโพธิคเตาตาหินตาหินตาธรรมาธาเนนะพะวันตุกุชิตาโสถิงกะโรเตถะวิหาระมัทธเวเทราจะมัทธานะว่กา จะพิกโขสารามีการฐานาปฏิอุปัสสกาถามาจะเทสานุขมาจะอิสาลากัมปาละภูตะสุสุขิตาพระวันตุเตชยาพุทธายปิจะอันทะสัพพวาสังเสทรชาตาอัตถาวูปตาติการิยามีการทำมาว่าลังปฏิจะเตสัเพทุกขสัพระโรตุสังขาย ฐานตุจีลังสัตตังธรมธรมโมธรรมมาาจะปุขะอาสังโฆหุตุสมัคโควะอาทายะจะนิหิ <c oughs> ตายะจะอัมเหรักขะตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนพุทธิงสัมปาปเยายามะธรรมเมอริยปปเวทิเตปะสันนาหุตุสัพเปิปานิโนพุทธาสาสนีสัมมาทานางาังพระวชฉันตุกาเล เทวปะวสตุวุธิภาววยสะตาลังสม,มิทังเมตุเมทะนิมาตาปิตาจะอันละฉังอิจ,จังลักขันติปุตตะกัางเอวองังธรรมเมนะราชาโนประชังลักขันตุสัพพทาสิบห้าเทวตาอุยโยชะนะคาถา ทุกข์ขัมปัตตาจะนิทุกข่าพยายามปัตตาจะนิพระยามโสกัมปัตตาจะนิโสภาโหตุสเพ,พนิปานิโนเอตัวตาจะอัมเหหิสัพพะทางปุถะสัพพะท,ทางสเพเทวันุโภทันตุสัพพาสัมปติสิทธิยานานทัทันตุสัตถายาสลีลังละขันตุสัพพาทาภะวะนาะ พิลาตาหัตุขันฉันตุเทวตาขตตาสัมเทพุทธาภารปตตาปัญเจกาละจจยังพาราอรหันตาน,าน,เเนาันจะเดชและักขันพันธานิสัสสมมง,าาสงสัพโสสิบหกศูนมงคลคาธาหัวตุสัพพศูนยมังคารละขันตุ ส,พ ta, สพ ibly, ัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสวที่โหตุนิราตตะลังโหนตุสัพพะสุดมังคารังและขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะส่วนที่โหตุนิตะลังโหรตุสัพพะสุมังคารังและขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะส่วนที่โหตุเนาตะลัง ด้วยนอ,นอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพระราตนายด้วยการเสด็จสาธยายบทสวดมนต์ประสูตพปีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิี่จงเปิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นทุทกภัยเท้าปวงขอให้ข้าพเจ้าทัง้งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายปูดแนุง่งพนุ่าสวดสาธยายามนต์และธรรมะเหล่านี้เม้โลก อำนวยพอให้แก่รกับพเจ้าและวัตถุกมกุลพระพิตาย,ยอดสิทีเดียนยอดสิทีเดียนไหวครูบุกไปตลอดจนวัตถุโมกุลัง,ง,ง,ส,งาสามพลงที่สร้างขึ้นให้เปลี่ยนโดนด้นวยอนุภาพแห่งพระปิติจงสัมเร็ศักษษษดิ์สิทธุการไม่เถิด